ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้าน
สวัสดีครับพบกับรายการอัปเดตประเทศไทยกับผมกิตพลเดชวิสัยครับวันนี้ก็มีข่าวข่าว ของหลวงจูสมชายนะครับ เวลาผมดูข่าวแล้วเหมือนกับดูหนังเลยดูหนังฮ่องกงอ่ะหนังเกี่ยวกับมาเฟีย หรือไม่ก็หนังญี่ปุ่น ที่เป็นเรื่องราวของมาเฟียครับบรรยากาศมันใช่เลย หลวงจูสมชายนี่คือใครครับเขาก็เป็น จะเป็นนักธุรกิจหรือเปล่า เอาว่าเป็นผู้มีบารมี แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนว่า เขาเกิดมา เพื่อที่จะโดนจับ แล้วเกิดมาเพื่อที่ ศาลจะยกฟ้องครับ ครับยกคำร้อง ก็มีคดีหนึ่งอันนั้นนานมาแล้วนะครับจ้างวานฆ่า หนุ่มวินมอเตอร์ไซค์ครับคือไอ้วินมอเตอร์ไซค์คนเนี้ย คือหลวงจูเขา เขามีชื่อเสียงในด้านบ่อนนะ แต่ปรากฏว่า เขาไม่ได้เป็นเจ้าของบ่อนนะเขาไม่ได้รู้เห็นกับบ่อนเลยอ่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ก็คือว่า หนุ่มวินมอเตอร์ไซค์คนเนี้ยก็เข้าไปในบ่อนนะแล้วก็ไปแอบถ่าย ถ่ายรูป ถ่ายคลิปมาแล้วก็ออกมาเผยแพร่ก็ปรากฏว่า ก็โดน ยิง ตาย แล้วก็ได้จับคนยิงได้ แล้วคนยิงก็รับสารภาพ ก็จำคุกตลอดชีวิต แล้วก็ชดใช้เงินญาติคนตายสองล้านกว่าบาท สองล้านกว่าบาทนี้ไม่รู้ว่าได้ใช้ไหมแต่ศาลสั่งให้ใช้ แล้วก็ตัวหลงจูสมชายเนี่ย ก็เป็นคนจ้างวาน ศาลก็ให้ประกันตัวมา อัยการฝ่ายคดีอาญาสิบเป็นโจทก์ฟ้อง หลงจูสมชายนะอายุห้าสิบหกตอนนั้นนะ เป็นคนระยองเป็นผู้ก้างขวางย่านตะวันออก แล้วก็มีนายมานัส เป็นมือปืน เป็นจำเลยที่สอง ก็มีการซัดทอดกัน ปรากฏว่า สาวไม่ถึงหลงจูครับ ไม่ถึง ศาลก็พิจารณาตามพยานหลักฐานแล้ว อย่าง สืบพยานอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว ยกคำร้อง คนที่ติดคุกก็คือมือปืน นะครับ แล้วก็ติดตลอดชีวิตเองไม่ถึงประหารชีวิตด้วย อันนั้นคดีแรก คดีที่กำลังโด่งดังนี้ ก็คืออัยการฟ้องอีกครับ สี่คดีด้วยกัน จ้างวานฆ่า ร่วมกันฟอกเงิน ลักลอบเปิดบ่อนการพนัน และหลงจู้สมชายก็ได้ประกันตัวทุกคดีครับ มาคดีลักลอบตั้งบ่อนการพนันฟอกเงิน ความผิด พยานหลักฐาน ไม่มีน้ำหนักพอรับฟังได้ว่าจำเลยทำผิดจริง คือพนักงานอัยการฝ่ายคดีพิเศษหนึ่งเป็นโจทก์ฟ้อง มีคุณจุฑามาศคุณอุไรวันคุณยุทธนากรทั้งสี่คนรวมสี่คนเนี่ยเกี่ยวกับพรบการพนันและพรบปราบปรามการฟอกเงินแล้วก็พรบบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ย อัยการฟ้องว่ามีการจัดการเล่นพนันกำถั่วไฮโลบาคาร่าไพ่เสือมังกร เพื่อทรัพย์สินโดยผิดกฎหมายนอกจากนี้พวกจำเลยยังได้ร่วมกันคบ สมคบฟอกเงินโดยโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารพาณิชย์หลายครั้งหลายหนเพื่อเปลี่ยนสภาพทรัพย์สินเกี่ยวกับการทำผิดเพื่อซุกซ่อนปกปิดแหล่งที่มาของทรัพย์สิน เหตุเกิดที่ ระยอง ขอให้ศาลพิพากษาโทษจำเลยความผิด ทั้งหมด พวกจำเลยการปฏิเสธได้รับประกันตัวไป แล้ววันนี้ ก็มาขึ้นศาลเนี่ย ศาลพิเคราะห์เห็นว่าพยานโจทก์และพยานการสอบสวน ไม่ได้ให้การพาดพิงไปว่าจำเลยเป็นผู้จัดให้มีการเล่นการพนัน พยานหลักฐานโจทก์ไม่มีน้ำหนักให้รับฟังว่าจำเลยเป็นผู้กระทำความผิด ส่วนข้อหาฟอกเงินนั้นพยานโจทก์ก็ไม่มีน้ำหนักให้รับฟังได้เช่นกัน และโจทก์ไม่มีหลักฐานอื่นมาประกอบ เช่นนำบัญชีธนาคารของตนมาทำเป็นบัญชีบ่อนหรือมีรายงานจากบัญชีบ่อนไปเข้าบัญชีตน หรือมีข้อมูลในการใช้โทรศัพท์ติดต่อกับคนร้ายที่หลบหนี กับได้ความว่าสมุดบัญชีเป็นของบุคคลภายนอกที่ไม่มีความเกี่ยวข้องกับคดีนี้จึงไม่อาจรับฟังได้ว่าจำเลยกระทำความผิดฐานฟอกเงินด้วย นอกจากนี้พยานโจทก์ยังนับว่า มีความผิดปกติไปจากวิสัยของคนที่มักจะถ่ายทรัพย์สินหลายครั้งเป็นจำนวนมากข้อเท็จจริงพบว่าพวกจำเลยมีการรับเงินไว้เพียงครั้งเดียว ขณะที่พยานหลักฐานและฝ่ายจำเลยรับฟังได้พยานโจทก์ทั้งหมดจึงยังเป็นที่น่าเคลือบแคลงสงสัยและไม่พอเพียงที่จะรับลงโทษจำเลยได้พิพากษา ยกฟ้อง จบข่าว จบข่าว นะครับ อันนี้มันเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะอะไร นะ มันเป็นเพราะอะไร หลักฐานอ่อน เป็นเพราะตำรวจทำหลักฐานอ่อนไหม เป็นเพราะ ส่งไปอัยการอัยการไม่เรียกหลักฐานเพิ่มไหม อันนี้ไม่รู้นะครับเป็นกระบวนการยุติธรรมก็ต้องไปสืบสาวเล่าเรียงกันเอา กันเอง ตอนไปบุกจับนะ ลักษณะหลวงจูสมชายเนี่ยคล้ายๆบินลาเดนเลยนะ ไม่ได้บุกจับธรรมดานะคือบ้านเขาไม่ใช่บ้านเนี่ยคือคฤหาสน์ที่เขาอยู่ เขาอยู่ในบ้านนะ ตำรวจหน่วยหนุมาน โอ้โหฝึกมาอย่างดีปุ๊บปีนขึ้นกำแพงมีบันไดพาดปีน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  โรยตัวลงไป ไปจับ สองพ่อลูก โอ้โหเป็นข่าวโด่งดัง เหมือนกับจับบินลาเดนได้เลย สรุปเป็นไงครับยกฟ้อง จริงๆแล้วไม่ต้องใช้หน่วยหนุมานหรอกครับคือหลงจูสมชายเนี่ยเขาก็ ไปไปมามาอยู่แล้ว วันหนึ่งเขาก็ไปนู่นไปนี่อยู่แล้วเขาเป็นผู้กว้างขวางอ่ะ ก็แค่ โทรศัพท์ไปบอกแกบอกเฮ้ยหลงจู เชิญหน่อย เชิญมารับข้อกล่าวหาหน่อย หรือเชิญมารับหมายจับหน่อยหรืออะไรทำนองเนี่ย หรือออกหมายจับไปก็ได้ไม่ต้องไปโรยตัวไปอะไรหรอก เขาไม่ได้หนีไปไหนหรอกผมจะบอกให้ถ้าเขาเป็นผู้มีอิทธิพลจริงนะ เขาเป็นมาเฟียจริงนะคุณโรยตัวเข้าไปนะเขายิงตายห่าหมดเลยเขาบอกตกใจเว้ย กูไม่รู้ว่าอยู่ๆมาปีนเข้าบ้านกูกูนึกว่าโจรเว้ยแล้วแม่งใครก็แต่งได้เว้ยตำรวจเว้ยชุดอย่างนี้ไปซื้อ หลังกระทรวงอะเยอะแยะไปเว้ยยิงตายของทหารหมดเลยก็ได้ ดีนะไม่ขึ้นเฮลิคอปเตอร์โรยตัวมาดาดฟ้าเนี่ย ดูแล้วมันก็เศร้าใจ นะครับวันนี้ก็ขอบคุณครับขอบคุณ เป็นอย่างสูงตอนนี้ก็ยกฟ้องอีกแล้วหลวงจูก็ใช้ชีวิตปกติ ตามภาษาคนรวยตามภาษาผู้กว้างขวาง เออ ก็ผ่านพ้นไปอีกคดีหนึ่ง ครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมไลฟ์ของผมในวันนี้ จริงๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยและขอบคุณที่ซื้อกล้วยตากผม ห้าซองสองร้อยบาทนะครับแบบนี้ห้าซองสองร้อยบาท กินง่ายไม่เลอะมือ นะครับปุ๊บหยิบขึ้นมาเลย กินเลย นะครับ เด็กๆก็กินได้นะ แล้วก็กระถางครับกระถางแกนตัดกระถางนี้สวยมากสวยจริงๆ เป็นงาน handmade ครับเป็นงาน freehand กว่าจะเป็นดิดประดอยได้นะครับ ร้อยเก้าสิบบาทครับเซตหนึ่งมีสามใบสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับ แล้วน้ำหอมครับ น้ำหอมสายมู ผ่านพิธีเรียบร้อยขวดละห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ซื้อฝากผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนฝูงคนรักเข้าไปดูในเพจกิจโพสต์มาร์เก็ตติ้งครับ ค่าส่งฟรีทั้งหมด สำหรับท่านที่อยู่ในสาย นางองค์พญานาคก็มาร่วมสร้างพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมากับผม ผมสร้างที่พิษณุโลกวัดราชบูรณะครับขาดเจ้าภาพหลักห้าเจ้าเจ้าละหนึ่งหมื่นบาทนะครับแล้วก็เจ้าภาพรอง อีกพันบาทมีชื่อนามสกุลติดอยู่ที่ฐานไปตลอดชาติเลย ครับ inbox เข้ามาพูดคุยได้แล้วท่านที่สนับสนุนช่องก็โอนเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ เลขบัญชีเดี๋ยวขึ้นหน้าจอ บัญชีผมครับนายกิจพลเด่นวิสัยยี่สิบบาทห้าสิบบาทร้อยบาทโอนมาได้เลยขอบคุณมากเป็นอย่างสูงสุดท้ายก็อยากจะฝากพวกเราทุกคนว่า ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับ ทบทวนเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น ปัญหาอุปสรรค มันเกิดขึ้นทุกคนช่างมันอดทน ใจต้องสู้ ใช้ชีวิตให้มีค่าสิ่งที่ผิดพลาดไปแล้วก็ต้องยอมรับ รับเวรรับกรรมเพราะมันเป็นการกระทำของเราทั้งสิ้น เราก็ ไปข้างหน้าต่อ นะครับเพื่อจะให้ อย่างน้อยชีวิต ก็มีคุณค่าบ้าง ไม่มากก็น้อย นี่ขอทุกท่านมีความสุขครับขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ สวัสดีครับ
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับด้าน